เดี๋ยวเรามาดูตัวระบบเลยดีกว่าครับก็อันนี้จะเป็นหน้า็อกอินะครับแล้วก็จะมีลงทะเบียนตรงนี้นะครับสําหรับการลงทะเบียนผู้ใช้ทั่วไปนะครับหรือว่าจะไม่มีก็ได้นะครับแล้วก็ไปออกในโค้ดนะครับให้อดมินเป็นคนสร้างให้คนเดียวพอเดี๋ยวเข้ามาสู่ระบบเลยดีกว่าครับก็เข้าไปที่แอดมินก่อนโอเคนะครับพอเข้าไปแอดมินแล้วเนี่ยก็จะมีจัดการทิตนะครับเข้ามารับจัดการทิตเลยนะครับแล้วก็จะมีแดชบอร์ด มีแดชบอร์ดขึ้นมาแบบนี้อ่าพอเข้าสู่ระบบนะครับก็จะเจอทิกเก็ตทั้งหมดนะครับที่เข้ามาข้างในนะครับตรงนี้ก็จะมีแดชบอร์ดนะครับมีจัดการผู้ใช้งานนะครับมีหมวดหมู่นะครับสร้างหมวดหมู่ตัวทิกเก็ตนะครับสร้างระดับความสําคัญของทิกเก็ตนะครับแล้วก็ตัวระบบแจ้งเตือนผ่านท e ล e แกรมนะครับตัวระบบนี้สามารถแจ้งเตือนผ่านท e ล e แกรมได้นะครับถ้ามีการอ่าของทิกเก็ตเข้ามานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นต้นเลยก่อนนะครับ มาจากการผู้ใช้งานก่อนครับโดยที่ระบบเน pixel, ี่ยทุกทุกทิ่เกตเข้ามาเนี่ยจะเข้ามาที่แอดมินนะครับแล้วแอดมินเนี่ยก็สามารถโยนทิ่เกตได้นะครับว่าให้ทิ่เกตเนี่ยให้แอดมินยูเซอร์ไหนเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบนะครับโดยที่แอดมินก็จะเห็นทิ่เกตทั้งหมดแล้วก็ทิเกตที่ถูกรับผิดชอบไปหาใครนะครับที่แอดมินคนไหนก็จะเห็นทิ่เกตอันนั้นนะครับของยูเซอร์นั้นๆอ่ะจะทําให้ดูดีกว่าถ้าเดี๋ยวจะงงนะครับเราก็มาจัดการยูเซอร์นะครับก่อน สำหรับผมสร้างยูสเซอร์ใหม่นะครับสต่ว่าเป็นเป็น m อนะครับเป็น m a น n t e n a n c e นะครับเป็น m อชื่อใช้เป็นหนึ่งลูวศูนย์สามมกันนะครับแล้วก็ตั้งาสเวิร์ดนะครับล้วสิทธิ์การใช้งานก็เป็นผู้ดูแลระบบนะครับของกลางตั้เอัม MA นะมี MA มขึ้นมาลิสเซอร์คือหนึ่งูนย์สามนะครับต่อมาหมวดหมู่นะครับแติว่าเราจะเพิ่มหมวดหมู่เข้าไปนะครับ สวสว่าซ่อมหมวดหมูก็ไปเส้นซ่อมบำรุงรายละเอียดก็จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับต่อมาเนี่ยระดับความสำคัญนะครับมีต่ำปานกลางด่วนด่วนมากนะครับนะครับสววเราเพิ่มเข้าไปอีกต่ำมากสวัสดว่าใส่สีลงไปค,ครับก็กดเพิ่มความสำคัญครับมีต่ำแล้วก็ต่ำมาก ่โอเคนะครับโอ้หมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะมาแก้สีก่นอนสีนี้แล้วกันนะครับต่อมากต่อมาเนี่ยเราก็สร้างหมดแล้วนะต่อมาเราก็มาสร้างตก,ก็บนะครับเดี๋ยวเราผมออกจากระบบก่อนนะตรงทีเล่กแคมเนี่ยผมตั้งไว้หมดแล้วนะครับเป็นเป็นทีเล่กแคมแล้วก็เช็คไอดีนะผมตั้งไว้หมดแล้วนะครับ ก็สามีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นมาที่ตรง telegram ตรงนี้นะครับมันจะขึ้นแจ้งเตือนขึ้นมาตรงนี้นะโอเคข้อนี้เดี๋ยวผมออกจากระบบก่อนนะครับเข้าสู่ลงทะเบียนนะคะสมมว่าเป็นคนใช้งานทั่วไปเข้ามาจะมาทำอ่าติกเกตนะครับมาแจ้งครับก็เป็นนายสมชายใจดีแล้วกันนะครับชื่อผู้ใช้อาจจะเป็นแปดสุดแปดแล้วกัน กดลงทะเบียนโอเคลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับกเมื่อกี้นะแปดศูนย์แปดพอเข้าสู่ระบบปุ๊บนะครับก็จะเห็นแดชบอร์ดของแต่ละยูเซอร์ครับยูเซอร์ใครยูเซอร์มานครับนี่ก็จะเป็นยูเซอร์คนใช้งานนะครับก็จะมีแดชบอร์ดมีทิกเก็ตของฉันนะครับเมื่อกี้ขึ้นมาครับก็คือมันยังไม่มีข้อมูลในดัตตาท b เบินะครับก็แจ้งขึ้นมาเมื่อกี้มีโปรไฟล์นะครับ แล้วก็มีตัวของสร้างทิเกตใหม่นะครับคราวนี้มาดูกันใช้งานอกาาตอบนะครับเราก็มาสร้างทิเกตใหม่นะครับเช่นซ่อมสายแลนอ,อินเทอร์เน็ตไม่ติดนะครับหมวดหมู่ก็คือตัวซ่อมบำรุงนะครับระความสำคัญก็คือสามารถ ก็กดสร้างทิเกตไปเห็นไหมครับเด่นขึ้นมาแล้วตรง telegram ยื่ขึ้นมาแล้ว,ลวเห็นไหมครับก็ขึ้นมาแล้วครับว่ามีทิเกตใหม่เข้ามาในระบบหัวข้อ,อคือแจ้งสายแลนเห็นไหมคนสร้างสนใจใจดีบนมูซ่อมรวมความสำคัญคือตามมากเห็นไหมเข้ามาแล้วพอต่อมาแล้วเนี่ยตัวนี้เราสามารถคอมเมนต์เข้าไปได้ครับคอมเมนต์ของทิเกตอันนี้สุ่ว่ายูเซอร์แจ้งมาแล้วนะ ได้จะคอมเมนต์ว่าขอเป็นด่วนมากส่งความคิดเห็นไปส่งมาแล้วนะครับต่อมาผมเข้าไปที่แอดมินแอดมินก็จะเห็นแล้วครับมีทิกเก็เข้ามาจะทีกแ,แจ้งมาที่ทีเลแกมตรงนี้ก็จะเซิร์ตามหมวดหมู่ได้เห็นไหมครับ เซอร์ตามความสําคัญได้เซอร์ตามสถานะได้ประมาณนั้นนะครับต่อมาเนี่ยจะเขียนว่าจะไม่มีผู้รับผิด,ดอชอบหรือถ้าังไม่มีผู้รับผิดชอบเนี่ยแอดมินก็อาจจะรับผิดชอบเองเลยก็ได้นะครับต่อมาเราอาจจะส่งไปให้เอ็มเอนะครับสถานะคือมันถึงมันเปิดแล้วติเกตเปิดแล้วครับผู้มอบหมายส่งไปให้เอ็มเอครับมอบหมายให้เอ็มเอตรงลายบอร์ดกลุ่มก็จะขึ้นมาครับว่า หัวข้อแจ้งสายแลนเนี่ยผู้มอบหมายก็คือแอดมินนะครับผู้รับมอบหมายคือเอ็มดีเห็นไหมก็ถูกแจ้งขึ้นมาที่ตัวธีระแกนนะครับคราวนี้เอ็มดีก็เห็นแล้วเอา้าต้องไม่ตนะ้องสายแลนะเข้าทิกเกต็ตของตัวเองครับก็เมื่อกี้ทิกเกต็ตมาอะไรครับที่เราตั้งไป้หนึ่งศูนย์ศูนย์สามถูกไหมครับเห็นไหมพอเข้ามาปุ๊บนี่ไงก็จเจอทิกเกต็ตที่ได้มอบหมาย เห็นไหมครับว่าเ a ก็จะได้ทตเกตของตัวเองขึ้นมาที่แอดมินส่งต่อมาให้นะครับก็เข้ามาดูก็จะมีบอกว่าเห็นไหมมีหลอกตรงเนี้ยมีหลอกสมใจใจดีบอกว่าอะไรครับบอกว่าขอด่วนมากนะครับแล้วก็แอดมินนะครับส่งมาให้เ a ทีหนึ่งอ่านะคราวนี้เราก็ทนะบอกว่าโอเคเดี๋ยวไปจัดการให้ ก็ส่งความคิดเห็นไม่ให้ครับก็จะมีขึ้นมาครับ MA ก็จะขึ้นมาครับอ่าซึ่งมาที่ไทเทรียมขึ้นใหม่อีกทีนึงสถานะก็คือกาลังดำเนินงานกดอัปเดตสถานะเห็นมาก็าจะเด้งขึ้นไทเลแกยมตลอดครับอ่ามีหลอกขึ้นมาตลอดต่อมาไปดีผู้ใช้ถูกไหมอ่าถือว่าไปที่ผู้ใช้ ผู้ใช้ก็จะเห็นแล้วว่าดยที่เทคกิ้ของตัวเองครับกําลังดำเนินการเห็นปะเข้าไปดูข้างในปุ๊บก,ก็จะเห็นหลอกเห็นหลอกที่เอ็มบอกคามว่ากําลังดำเนินการประมาณสมมติว่าเข้าไปที่เออนะครับเอ็บอกว่าสําเร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นสาธารณะนะครับเข้ามาเป็นสาธารณะ สถฐานะว่าดำเนินการสำเร็จแล้วก็คือปิดเคสนะครับก็คือปิดเคสเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วแต่แล้วแต่นะครับว่าที่ทำงานจะตั้งสถานะกันแบบไหนนะครับต่อมาเนี่ยแบดจะหมดแล้วที่แอดมินนะครับแอดมินก็เข้ามานะครับจะเห็นว่าปิดเคสเรียบร้อยแล้วสถานะคือปิดเคส เห็นก็จะเห็นว่านี่ปิดเคสแล้วเท่าไหร่ยังไงครับไปที่แรชบอร์ดครับก็จะเห็นนะครับว่ามีทิกเก็ตเท่าไหร่มีสามทิกเก็ตเห็นมหขึ้นมาโอเคนะครับนี่ก็คือตัวระบบทิกเก็ตอ่าซัพพอร์ตนะครับถ้าใครอยากจะซื้อตัวระบบซื้อโควตก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้เขียนโปรแกรมอะไรมา,มาพูดคุยก็แอดไลน์แอดใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ